สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วตอนนี้อยู่เทิงรถพี่น้องอยู่เทิงรถอยู่เทิงรถขออนุญาตขออภัยจักหน่อยเสียงมัน เสียงมันอาจสิเป็นว่าว่าหรือว่าอันมือบ่เที่ยงเนาะพี่น้อง
ใกล้ฮอดตะกาศครับ
โอ้ยมือแม่ลำเภามันโยก โยกแฮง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 
แม่งเฮาสิเอาการใช้ขึ้น
แม่ลำ จอบจอบ ตอนนี้ ตอนนี้ฮอดตะการแล้วบ้านบ้านการใช้รอยคลิปแต่ว่าตอนนี้การใช้บ่ได้ตื่นพี่น้องตอนนี้บ่ได้ตื่น ตะขาเจดี ตะขาเจดี ขอโทษนะพี่น้องขอโทษขอโทษ จอบมาจอบมาจอบมา จ้าเอ๋ ว่ามันนอน
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
ว่า ว่า
บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก
ว่า ว่าพี่น้องว่ามาหอดบ้านเพิ่นแล้วมันมันได้ตื่นไปจอบเบิ่งกันนะซั่นดอก
บ่ได้ดอกตื่นแล้ว
เหลียใจเด้
เสียใจด้วย
เหลียใจเด้
เสียใจด้วยนะครับ
แสดง แสดงว่ามาบ้านเจ้าของนี่
บ่อะเพราะว่า
นอนบ่หลับมันบ่ตื่น
ปวดปวดท้อง
เอ
ปวดท้อง้
ยวันนั้นนะมาบ้านเจ้าของใกล้บ้านเจ้าของได้ยินว่าแม่ยายเซียนสิมาเพราะมัน
โอ้ยเรามาแรกๆพุ่น
ดีใจ ดี
เขาแรก
หัวใจเต้นตุบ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 เ
โอ้ย บ่ตูบเลยสิได้เสียเงินบ่ตูบ สิได้เสียเงินจากกับบ่ตูบ
ลูกมาเดี๋ยวนี้ลูกมาเดี๋ยวนี้ตอนนี้พ่อใหญ่อาทิตย์ล่วงหน้าไปแล้วล่วงหน้าไปคักแล้วมาลูกมา
บ่อันไปเจ็บท้องไปทัก ไปฮอดเขาห้องน้ำ
เอ้ยหนีก็สั่น หนีก็สั่นเอาแล้วเอาแล้วยัง
มื้อนี้อันเดี๋ยว วันนี้รอดตัวครับ
รอดอีหยัง
วันนี้รอดตัวครับ
อย่าไป
รอดมันบ่
รอด
อย่าพากันไปกวนลูกไส้ข่อยเด้อคันกวนขึ้นมานี่
หิวเข่าวโลดเลย
ยากหิวตะเขา
เจ้าว่าจังไดก่อนแม่
อย่าไปกวนลูกไส้ข่อยเด้อคันตื่นขึ้นมานี่แอวกินตะเขาให้เรานอน
<laughs> นอนสั่นนะ เอาลูกชายข่อยได้ป่ะนี่ ลูกชายข่อยเฮ็ดหยังสั่นนี่ โอ้ ยเนาะ
สิแล้วตื่นขึ้นก็กินโลด
เห็นว่านิ่งเป็นหลับขยับเป็นเคี้ยวเอาถือไว้จักบาทดูนี่ถือไว้จักบาทดูสิไป ตอนนี้สิฮอดแล้วล่ะพี่น้องสิฮอดแล้วโอ้ก็เสียเสียงวือๆว่าก็ขอท่านไปนะพี่น้องเด้อ อ่าตอนนี้ ขอบคุณอีพ่อขอบคุณอีพ่อ พาลูกพาเต่าเดินทาง ความปลอดภัย ตากับยายนี่ก็ยาย อันนี้คุณตา พาลูกพาเต่าเดินทางด้วยความปลอดภัย เดินทางเดินทางเดินทาง
เอาค่ะ
นี่เห็นป้ายแล้วพี่น้อง ป้ายป้าย
เดบ้านคูรูนี่เด้
นี่ล่ะบ้านคูรูนี่ล่ะ
บ้านคูรูนี่ล่ะ
<laughs> บ้านคูรูนี่ล่ะบ้านคูรูนี่ป้ายบ้านคูรูเราจะเราจะทำการแสดงที่นี่ล่ะอ่าแต่แต่เราต้องรอทางหัวหน้าทีมเพิ่น หัวหน้าทีมเพิ่นสิพาไป บ้านนี่ล่ะเราสิเล่นอยู่นี่ล่ะถึงแล้วพี่น้องถึงที่เล่นมื้อแลงนี่ อำเภอตระการพืชผลหรือว่าบ้าน คูรูนี่ล่ะ <laughs> บ้านคูรู พี่น้อง มากำลังร่างใจเด้อบางนึงว่าสิไปว่าสิไปเอาคืนการใช้บ่ได้นะบางนึง
ตื่นก่อน
นอนอยู่หั่นล่ะบ่ได้กินข้าวดอก <laughs> ประเดี๋ยว
เด้ไปน้ำกลนเฮา
เพิ่นเพิ่นนอนเพิ่นนอนอยู่ประเดี๋ยว
เอาหัวหน้า
กล้องไปใส่ เด็กก็ไปใส่บ่ได้กินข้าวดอกก็ตื่นแต่โดนแล้วเพิ่นว่า อืมป่ะ คือทีมงานของเรา ฮอดบ้านแล้วพี่น้องจอดเว้ากันแล้ว เดิน โอ้ ไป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 ทีมงานทีมงาน
ไปลาบเอาไปลาบ
ป้าจะได้เป็ดสองตัวนี้แต่
เออบ่ถ่ายรูปเป็ดจ้าเป็นหยัง
ลาบ
เป็ดโอ้
ลาบ
วันซ้อนนี่ก็เข้ามาแล้วพี่น้องเขากำลังขัดสิไปฮอดแล้วล่ะ
เป็ด
บางหนึงเนี่ยป้าเลือดติดไฟแดงอยู่ทางในพี่น้องติดพอนี่ตี รถมาหลายกระดอกกระเดียแท้ อืมตอนนี้เดินทาง
แม่นบ่ล่ะมันแม่นมาถูกบ่ล่ะ
กำลังจะถึงแล้วพี่น้อง
ตกเด้อพอไปอาบน้ำบาดเพิ่นสิเบิดอาบน้ำสิเบิดก่อน
น้ำสิหมดก่อนเนี่ยไปอาบน้ำ
น้ำสิเบิดก่อนนะจ๊ะพี่น้องบอกว่าอย่าหวังนะครับ
เอาก็ให้อาบ
ฮอดแล้วพี่น้องครับ
ไปไปไทยไม่ไป
น้ำก็ให้อาบแต่แม่เป่า
นี่ครับฮอดฮอดแล้วเรียบร้อย
ฮะ
บ้านเจ้าของหนองคูลู
ก็ให้ก็ให้อาบแต่เขาตักเอาก็ได้แล้วเนาะ
น้องคุคุลุ น้องคุลุ
ตักเอาแม่ตักเอาตักอาบเอานะครับ
ตักอาบเอาที
ครับหนองคูลูหนองเทศบาล
เรียก็ได้ซื้อมาโหลด
ตำบลตระการพืชผลพี่น้องครับถึงเป็นที่เรียบร้อย
ให้เขาไป เขามาทางไหนเด่นคือดี
นะครับพี่น้องถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะขออนุญาตบาดข้ามพี่น้องเฮานะครับพาพี่น้องเฮาเลาะเบิง เป็นจังซี่ครับพี่น้องหนองคูลู <laughs> อืมพูดพี่น้องอยู่สนตำบลทางเขามานะครับ บ้านผมเองนี่ครับพี่น้องจาก จากจากบ้านจากนี้ไปบ้านก็บ่ไกลเด้กันแต่ว่าห่าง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 บ่จักว่าอยู่ทางไหนเพราะเคยขับรถไกลไปอยู่แต่ว่าห่างบ่ได้สังเกตเบิ่ง เพราะว่าบ่ได้ ข้าเบิ่งแต่รถนำทางบ่บ่ได้สังเกตเบิ่งทางข้างว่าหม้องนี้คือเคยว่าหนองคูลูนะครับพี่น้องเส้นออกไปออกจากตะการมุ่งหน้าใส่อำนาจเจริญนะครับพี่น้อง นะครับโอ้ ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องสถานที่กว้างขวางโอโถงติดหนองน้ำหนองคูลูนะฮะ ของน้ำเขาเทศบาลก็ได้ขอเป็นเขาก็ได้เนาะ ยากไงล่ะพระเอก <laughs> ไม่เอาศาสตร์มาเนี่ย ศาสตร์ ศาสตร์
ไปเลยลูกพี่ ไปเลยไปเลยลูกพี่
โอ้ ย ไปไปเอาศาสตร์เข้ามา ปาดโธ่ <laughs> มันอย่างนี้แม่มันก็รอกันเอ้าเพิ่นบ่เอาติ เอาขอเพิ่นนี่แม่นหยังโอ้ยโอ้ย มันแจกติแม่
แกแกเจ้า
โอ้ป่าบ่ได้แล้ว
ดี อุ้ยพี่น้องได้ยินบ่นี่
ลบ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 
ลม
บ้านเฮาลมหนาวคักนะครับพี่น้องลมหนาวคักนะครับ ลมหนาวคักเนี่ยอุ้ย
ที่นี่เพิ่นเอิ้นหนองคูลูน้องคูลุ
หนองคูลู่หนองคูลู่
น้องคุลุเนาะอยู่ในหันคุลุ
หนองคูลู่ เออหนองคูลู่
คุลุ
คือขันบอกภาษาพนักว่าน้องน้องคูลู่น่ะน้องคูลู่
น้องคุลุนั่นน้องนั่งวัวอยู่ไสบัดนี้
คือ เอ่อน้องนางอ้วนี่อยู่ใกล้เติบทั้งหนองหานพุ่นนะ <laughs> นะครับพี่น้อง เคยได้ยินที่ชื่อ บ้านคูลู่เพิ่นเอิ้นนะครับเคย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 ได้ยิน
ไกลไปไกลมาเนาะไกลไปไกลมาก็ได้ยินอยู่
แม่นแม่นแม่นแม่ลำพ่อกับจานใต้ไปทั้ง
ไกลไปไกลมาอยู่อยู่
อำนาจ แม่สมัยตะกี้ก็ขี่รถไกลพุ่นล่ะแต่ว่าบ่ได้สังเกตว่าหนองอยู่ฝั่งขวามือ
อืม
นะครับ ที่มาของประวัติเคยเคยได้ยินแต่เอาขอจิบยกขอเออ
ย่าอย่าไปพุ่นก่อนอย่าไปพุ่น
เออไป ขอขอขอเอ่ยนามเนี่ยก็ไอ้อ้อเราเป็นนักเขียนน่ะเราเป็นคนบ้านคูลู่ อำเภอตะการพืชผลเป็นนักเขียนฝีมือเอก ของจังหวัดอุบลเลยนะครับเราเขียนนั่นเขียนนี่เราว่าน้องคูลู่คูลู่ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ย <laughs> บ้านเจ้าของบอกกันใกล้การใช่อยู่เลยเหมือนกันขณะบ้านเจ้าของนี่บ่รู้จักว่าอยู่ทางใดอยู่ นะครับพี่น้องนี่ครับเดินสิเลนมาแรงครับพี่น้อง สถานที่กว้างขวางมากเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็มาฮอดกันแล้ว สะส่วนมากนะครับพี่น้อง มาแรงครับพ่อกันอยู่นี่นะครับ ภาพพาพี่น้องเฮา มาเบิ่งบรรยากาศน้องคูลู่นะพี่น้องทางไกลทางไกลผู้เพิ่นบ่ผู้เพิ่นบ่เคยเห็นแต่ผู้ผู้อยู่ไกลก็บ่เคยเห็นอยู่น้องคูลู่ นะครับพี่น้องโอ้น้ำใสเย็นสะอาดตาขนาดเลย นะครับพี่น้อง
แสดงว่าแต่กี้เป็นหม้องท่องเที่ยวอยู่นี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นคู่มือไหนยังเป็นคือเก่าได้แม่เป็นคือเก่านะครับทางเขาอยู่ทางหุ่นนะครับ
อืม
สถานที่คือสะอาดสะอาดมากๆเลยเป็น
แม่นสะอาดยัง
แม่นแม่น
สะอาดแท้
ความรับผิดชอบของเทศบาลเพิ่นนะครับพี่น้องเฮานะครับ
เอ้า เห็นบ่เฒ่าคุลูนอนอยู่ในน้ำ
เฮ้ย
อันแหม
ท้าวคูลู่
เฒ่าคุลูนอนอยู่ในน้ำเกี่ยวเยี่ยวเฉยอยู่บัดนี้
โอ้ยบ่แม่น
<laughs>
ไฟตัวนั้น
เอ้ย
<laughs> บ่เป็นท้าวคูลู่
นอนอยู่ในน้ำคุลูเฉย
บ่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 แม่น นะครับพี่น้องเอ้า คลิปนี้พาพี่น้องเข้าเที่ยวเบิ่งบรรยากาศมาฮอดสถานที่ทำการแสดงแล้วนะครับเข้าบ้านก็เป็นอีกคลิปนึงเข้าบ้านก็เป็นอีกคลิปนึง
แม่นคนละบรรยากาศ
มาทำการแสดงแม่นคนละบรรยากาศนะครับ
คนละบรรยากาศเลย สิสองบรรยากาศเนาะยามเข้าบ้านแม่ลำเภาก็สิเป็น
อ๋อ
พาลงทงลงทาหา
เป็นหมอลำเกษตรกร
หาแนวอยากแนวกินวิถีชาวบ้าน
อ๋อ อ๋อ
แต่มาลำแม่ลำเภาก็สิอ่ะเอา
พี่น้องครับเบิ่งสถานที่ไปแน่กินข้าวกินน้ำแน่นะครับเว้าโน้หัวม่วนกันไป
หยิบยก แม่น โน่นนี่นั่นเว้านัวหัวม่วนไปมันเป็นสองสองสองภาค <laughs> สองภาค
นะครับ นะครับ สองภาคนะครับ บางบางคลิปก็สิมีสาระแน่บางคลิปก็อาจสิบ่มีสาระปานใดก็
จ้า จั่งใดก็
ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮานะครับเพื่อเพื่อความคิดฮอดคิดถึง
ขอบคุณที่เข้ามา จ้ะ
นะครับ
ขอบคุณผู้เข้ามาเบิ่งผู้เข้ามาคอมเมนต์ผู้เข้ามา
นี่นะครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องบ่ลืมบ่ลืมบุญลืมคุณบ่ข้ามโฆษณาเด้อนี่บ่ลืมบุญลืมคุณพี่น้อง
อ๋อ เออ
จั่งใดก็ได้ให้พี่น้องเฮา เป็นกำลังใจแม่ลำเภาไปโดนๆเด้อแม่ลำเภาก็
เออ
ได้พี่ได้น้องล่ะเป็นกำลังใจ
เอาเอาเอา พ่อใหญ่ถอยตกน้ำซะเนาะ <laughs> เต่ากัน <laughs> นะครับ เอาคือจังเห็นอันพระเอกการใช้ยางไผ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 ไปพุ่น
โอ้ยเจ็บท้อง
โอ้ยเจ็บปวดท้อง
กินหลาย
โอ้ยกินหลาย
<laughs> เจ็บท้องแอวตั้งแต่อยู่พุ่น
ทีมงาน แม่แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
แอว
พี่น้องเขาเว้าอยู่เด้ในคอมเมนต์มาอยู่ว่าอ้าวทีมงานอันสอกินเจียงมาพ้อกันอีกแล้วบาดนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่นพ่อก็จ่าตายก็เอารถมาแล่นนำข้าวหนึงพอได้ทำธุระเจ้าของบ้านเนี่ยก็เข้าสู่โหมด
จ้ะ เขาสู้หมดเขากินเกลี้ยงเอาหนึ่งเอารถไปทำธุระอีกสองมื้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ
สอกินเจียงอีหลีบาดนี้ นะครับ อ๋อ แม่นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อย่างลงตัวกันแล้ว
ธุระก็แล้ว เรียบร้อยแล้ว
อืมคือได้ยินว่าอั่นคุณยายยังก็วิดีโอคอลมาอีแม่ปี
นี่ก็ซุ่ม โอ้ยอีแม่วิดีโอคอลมาบางหนึ่งอยากบ่ลูกว่าซั่น
เอออยากอะไร
ป่า เราไปได้ป่ามาซุมป่าซิวป่าหยังมันเป็นป่าเป็นตะมกแซ่บหมกแซ่บกินบ่เพิ่นเพิ่นมาอ้างลูกบางหนึ่งนี่ได้ตั้งว่าหลาย
อื มอืมๆๆครับๆๆ โอ้ นะครับพี่น้องเอ้า
วันนี้
บ่เป็นหยังดอกแต่ถือโอกาสนี้จั่งสิเข้ามาบ้านมากินเอ้าสองเฒ่านี่ย่างนำก้นกันแล้ว
ไปน้อยไปน้อย
ตาหวังกับตามงกุฎ
ไปใส่เนาะผู้เฒ่า
เราหาห้องน้ำก่อนนะพี่น้องเอ้าซั่นพี่น้องเราคลิปนี้เราส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่รายงานตัวให้พี่น้องเรารู้จัก
จ้ารายงานตัวฮอดบ้านน้องคูรูแล้ว
ว่า ถึงแล้ว บ้านคูคูลูโอ้แต่ว่า
<laughs> คูรู
อาจารย์สั่นให้แม่ลำเภาเว้าประวัติเจ้าบ้านให้พี่น้องฟังบ้านคูลูที่ว่าพ่อมาดเว้าสู่ฟังอะนะหลายๆคนพี่น้องเขาอาจสิบ่รู้จัก
ประวัติแม่นละพ่อบ่ฮู้จักได้ฮู้จักแต่ว่าพ่อมาดเราอั่น
บ้านคูลูแม่นบ่
เราว่าเราเราเคยมาอยู่นี่บ้านข่อยว่าเป็นคนอันทั้งพุ่นนำกันกับเจ้าพุ่นล่ะให้เที่ยวไปทั้งพุ่นชวนข่อยแหน่เด้อว่าซั่นอีพ่อมาดว่า
อืม ตะการ อืม โอ้ โอ้ๆๆๆ
ข้อยก็เป็นคนทั้งพุ่นล่ะผมไปอยู่พุ่นหลายปีอยู่ว่าซั่นหนองคูลูก็ก็เลยได้ยินคำว่าคูลูนี่ติดหูมาญ้อนพ่อมาด
เอ้า โอ้ โอ้ๆๆๆคูลู โอ้
เออแต่ว่าประวัติไปมาแบบใดแม่ละพ่อบ่ฮู้จักดอก
อ้าวซั้นน่ะ อืมซั้นเอ้า
ต้องสอบถามผู้เพิ่นเป็นคนรู้จัก
รู้จัก อืมอือๆโอ
คอมเมนต์เข้ามาบอกสู่ฟังแห้น่เด้อพี่น้องเด้
คอมเมนต์ปประวัติประวัติของหนองคูลู
อ จ้า
ซั้นสุดท้ายปลายมือพี่น้องเราอยู่ดีกินแซ่บสุผู้สุคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ